สวัสดีครับผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องของผมโดกุชานิโกะวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ได้รู้จักกับเจ้าไฟสลิดหรือก็คือเจ้าแมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกสเจ้าไฟสลิดหรือที่เรียกว่า Man of War เป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งที่พบได้มากในมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดียซึ่งพบได้เป็นจำนวนมากในมหาสมุทรแปซิฟิกของโปรตุเกสและยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนพื้นผิวของมหาสมุทรและเจ้าไฟสลิดยังมีพิษเนมาโทซินที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งมีพลังมากพอที่จะฆ่าเจ้าปลาน้อยที่ว่ายผ่านไปผ่านมาในบริเวณนั้นและยังเป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้าไฟสลิดยังสามารถฆ่าชีวิตมนุษย์ได้บางครั้งเช่นทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตและหนวดที่แยกออกมาหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วของเจ้าไฟสลิดก็ยังสามารถต่อยทำให้เราเจ็บปวดได้พอๆกับตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ในน้ำและอาจจะยังคงฤทธิ์เป็นพิษอยู่ได้นานหลายชั่วโมงหรือหลายวันหลังจากการเสียชีวิตของเจ้าไฟสลิดและเหล็กในนั้นมักจะสร้างความเจ็บปวดอย่างรุนแรงให้กับมนุษย์อย่างพวกเราโดยทิ้งรอยแผลเป็นสีแดงคล้ายแส้ไว้บนหนังซึ่งโดยปกติแล้วพิษจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันหลังจากการถูกต่อยเป็นครั้งแรกโดยปกติแล้วความเจ็บปวดจะลดหลังจากผ่านไปประมาณ 1-3 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะครับอย่างไรก็ตามพิษยังสามารถเดินทางไปยังต่อมน้ำเหลืองและอาจทำให้เกิดการที่เลียนแบบอาการแพ้ได้ซึ่งรวมไปถึงการที่ทำให้กล่องเสียงของเราบวมและทางเดินหายใจอุดตันซึ่งนั่นอาจทำให้เกิดสภาวะหัวใจล้มเหลวและอาการอื่นอีกมากมายอาจมีไข้เล็กน้อยหรือบางรายอาจช็อกไปเลยและในบางกรณีนั้นรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตแม้ว่าจะดูเผินๆเจ้าไฟสลิดอาจจะคล้ายแมงกะพรุนแต่ผมแนะนำว่าอย่าเข้าไปลองดูใกล้ๆเชียวละครับและเจ้าไฟสลิดยังมีสิ่งติดตัวที่โดดเด่นด้วยทุ่นที่เล็กมากๆและมีหนวดยาวเพียงเส้นเดียวแน่นอนว่าเจ้าไฟสลิดเป็นผู้ล่าย่อมต้องถูกล่าอีกทีจากสิ่งมีชีวิตอื่นเช่นกันนะครับและศัตรูตัวฉกาจของเจ้าไฟสลิดก็ได้แก่เต่าหัวค้อนซึ่งกินเจ้าไฟสลิดเป็นส่วนหนึ่งในอาหารมื้อเช้าแสนอร่อยเพราะผิวหนังของเต่ารวมไปถึงลิ้นและคอของเขาหนาเกินกว่าที่เหล็กในของเจ้าไฟสลิดจะเจาะเข้าไปได้นอกจากนี้ยังมีทากทะเลสีน้ำเงินที่เชี่ยวชาญในการกินเจ้าไฟสลิดเป็นอาหารจานอร่อยเขาและก็เช่นเดียวกันนะครับเจ้าหอยทากสีม่วงที่เล็งเจ้าไฟสลิดเป็นอาหารจานด่วนในยามบ่ายแสนอร่อยของทุกวันและวันนี้ผมคงมาแนะนำให้ได้ฟังกันเพียงเท่านี้นะครับและยังมีเจ้าตัวแบบนี้อีกหลายตัวเดี๋ยวผมจะหามาแนะนำให้ได้ฟังกันอีกไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาฟังผมจนจบขอบคุณครับ